สวัสดีครับทุกท่านผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitkub นะครับ Bitkub จะลงได้ถึงไหนนะครับ Bitkub จะลงได้ถึงไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะก็ตอนนี้ตลาด ค่อนข้างเกิด คือไม่ใช่คือลงนะครับไม่รู้จะพูดยังไงนะครับก็เอาเป็นว่า Bitkub คุณจะรับตรงไหนได้นะครับผมไม่ใช่เคลสรับได้ทุกอย่างนะครับก็เอาโซนนี้แล้วกันนะคำตรงๆเลยนะครับผม236นะครับ236แล้วก็ด่านต่อไปก็ประมาณสัก218ด่านต่อไปก็ประมาณสัก200กลมๆนะครับผมหรือว่า199อาจจะเล็บนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ200เตรียมตัวรับได้นะครับถ้าเกิดว่ามันลงดิ่งหนักแต่บางครั้งตลาดลงแดงยาวก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่ามันสามารถขึ้นด้วยตัวเองได้เพราะเป็นของพี่ไตประมาณ 99% ตลาดนอกแค่ 1% นะครับผมโอเคนะครับเส้นนี้นะครับยึดถือเส้นกลางเป็นแนวรับหลักนะครับผมสำหรับ ADA นะครับ ADA ก็อยู่ประมาณสักโซนนี้นะครับโซนประมาณสักแนวรับต่ำสุดที่ประวัติศาสตร์แล้วนะครับที่เกิดมานะครับผมไม่ใช่ที่เกิดมาคือระหว่างที่ขึ้นมาหลายๆวันนะครับก็เรียบร้อย low ของ low ก่อนหน้านี้นะครับเรียบร้อยครับก็ประมาณสัก 3-4 บาทนะครับหลุดแล้วนะครับผมนะหลุดประมาณสัก31บาทนะครับถามว่าลงได้ถึงไหนก็ตอนนี้ ADA นะครับสร้างฐานใหม่นะครับตอนนี้มันหายากนะครับผมนะตัวดีหลายคนชอบเชียร์กันจังว่าดีอย่างนู้นอย่างนี้สุดท้ายก็ ติดดอยที่190บาทก็มีหลายคนนะครับก็อย่าไปโทษเหรียญมีนนะครับขอร้องนะครับก็คือแนวรับที่สำคัญก็คือ33นะครับ33 34ตลาดลงแรงก็จริงแต่อาจจะมีสักตัวที่จะ rebound ขึ้นแรงเช่นกันเพราะว่าตอนก่อนนั้นบิตคอยอยู่ที่ 62,000 ทุบลงมา 29,000 แต่ ADA ก็ลงมาเช่นกันแต่บิตคอยอยู่ที่ 35,000 ADA ทำไป100ได้นะครับดังนั้นแล้วก็ระมัดระวังไว้นะครับมีโอกาสมากๆเลยนะครับผมสำหรับ ADA นะครับแนวรับที่จะโชว์ step ได้ก็คือ step ตรงนี้1 2 3 4 5ประมาณสักเอาราคาสักสุดติ่งกระดิ่งแมวนะครับผม30บาทหรือ29บาทนะครับผมโอเคครับตัวต่อไปนะครับจะอัปเดตของตัวซิกนะครับซิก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 นะครับผมอยู่ประมาณสักโซนนี้นะครับโซนที่ลงมารับได้ก็เรียบร้อยครับเฉล็ดเส้นนี้แล้วนะครับผมก็5บาท20นะครับอย่าหลุด5บาท20นะครับถ้าเกิดหลุด5บาท20ก็ต้องมาเจออีกครั้งหนึ่งอยู่โซนนี้เลยนะครับโซนประมาณสัก4บาท30นะครับสำหรับเหรียญซิกนะครับตัวต่อไปก็จะเป็นเหรียญของเชฟินนะครับเชฟินถามว่าลงได้ถึงไหนเชฟินลงได้ถึงไหนนะครับก็เชฟินจะลงมาถึงตรงนี้อย่างแน่นอนนะครับเส้นนี้นะครับลงมาแล้วนะครับประมาณสัก70บาทนะครับ70บาทรอบนี้ปรับฐานใหม่นะครับก็ระวังไว้นะครับโซนประมาณสัก60นะครับ60 60 58 60 58นะครับมีโอกาสลงมาถึงนะครับสำหรับ JFIN นะครับผมก็ลุ้นกันต่อไปครับเพื่อนๆผมเองก็ไม่อยากให้มันลงนะครับผมเพราะว่าที่ผมพูดเนี่ยผมก็มีอยู่เกือบทุกตัวนะครับผมแล้วก็ผมก็ปรับฐานไว้แล้วนะครับผมนะก็โอเคครับคลิปนี้ ก็อีกตัวครับ GF ของไทยนะครับ GF ตัวนี้ก็เป็นของคล้ายๆทำกับเกี่ยว AXS นะครับก็ไม่เป็นไรครับลงมาเข้ามาและลงตลอดดังนั้นแล้วเราจงจำไว้ว่าก่อนที่เขาทำจุดสูงสุด100นะครับคนไหนที่ได้ราคาประมาณ 60 ต้องไป120ตรงนี้ถึงได้100%แต่ถ้าเกิดว่าลงเหลือ30เนี่ยกลับไป60 100%กลับไป100กลับไป90เนี่ยกำไร200%นะก็ระมัดระวังไว้คนที่ถือตั้งแต่120ลงเหลือ60เนี่ยขาดทุนประมาณ70 50%ลงเหลือ50ก็ขาดทุนประมาณสัก 70%แล้วนะครับแต่เรารอจังหวะนะครับรอจังหวะเข้านะครับเพื่อนๆนะนี่คือโซนที่เราต้องเล็งไว้นะหาตัวดีๆแล้วก็คัดเน้นๆเด็ดๆแล้วเล่นเด้งขึ้นอย่างน้อย 2-3 เท่านะครับก็ฝากไว้นะครับโอเคคลิปนี้ก็อัปเดตสั้นๆครับผมสวัสดีครับ